สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไม วันนี้ยายจะพามาปลูกแครอทนะคะ ปลูกแครอท ปลูกบีทรูท ปลูกอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> จะปลูกได้เยอะแค่ไหนไม่รู้ ดูดิ เมื่อวานขุดดินไว้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ดินแห้งหมดแล้ว เออ อากาศมันร้อน เมื่อวานไม่ได้ปลูก แฟนยายเอาขยะไปทิ้ง <laughs> นะคะ ดู ดินแห้งหมดแล้ว รีบปลูก เดี๋ยวอีก 2 วันฝนจะตกเนาะ เดี๋ยวยายจะเอาเมล็ดแครอทมาโรยนะ เนี่ย ปลูกแครอทก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน เฮ้ย อากาศสุดยอด มา มาปลูกแครอทก็ไม่มีอะไรมากมายนี่ ยกร่อง จริงๆ แครอทเขาชอบดินทรายนะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ยายก็จะใส่เนี่ยในขวดเนี่ย มันจะได้ไม่ลงเยอะ ก็นี่ โรยโรยโรยเข้าไป เหมือนโรยพริกไทยนั่นนะเนาะ ถ้าไม่ใส่ขวดมันจะลงเยอะเนาะ เมล็ดมันเล็ก อันนี้ก็เยอะแล้วนี่ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นหมดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ ถ้ามันเยอะค่อยถอนออกเนาะ เสร็จแล้วก็ทำการกลบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยจริงๆ มันต้องปลูกตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ยายจะได้เอาดินด้านนี้มากลบเนี่ย แต่ตอนนี้ดินมันแข็งแล้วอะ จริงๆ ต้องปลูกตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ทุกปียายจะเอาเรดิชมาปลูกเสริมนะ เออ ทุกปี เดี๋ยวอันนี้ดูก่อนให้มันฝนตกก่อน เดี๋ยวยายจะเอาเรดิชมาใส่ เสร็จแล้วเพื่อนๆ นี่ ต่อไปยายก็จะปลูกสวิตชาร์ดหรือว่าบีทรูทเนี่ย ไม่รู้ว่าอันไหนก่อนเนี่ย ดูก่อน สวิตชาร์ด บีทรูท แล้วก็ไปโน่นก็หอม มา อันนี้ยายจะปลูกบีทรูทนะคะ นี่บีทรูท เมล็ดเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ก็หยอดห่างๆกันหน่อย ชิดกันเดี๋ยวหัวมันจะไม่ใหญ่เนาะเพื่อนๆ ร่องหนึ่งก็พอแล้ว ยายปลูกร่องหนึ่ง ห่อหนึ่งนี่แหละ แจกเขาทุกปีเลย กินไม่หมด ถ้ามันขึ้นหมดนะ เสร็จแล้วก็เอาดินกลบเหมือนเดิม แต่อันนี้ไม่ได้ยกร่องเหมือนแครอทเนาะ ยายไม่รดน้ำหรอกเนาะ อีก 2 วันฝนตกเดี๋ยวค่อยมาดูกัน มา ต่อไปสวิตชาร์ดนะคะ นี่ อันนี้ยายซื้อมาเป็นสามสีเนาะ วันนี้หาไอ้นั่นไม่เจอ ปวยเล้ง เดี๋ยววันหลังค่อย เห็นไหมเนี่ย ของทุกอย่างเขาจะมีบอก ปลูกเดือนไหนอะไรเดือนไหนเนี่ย พวกมะเขือเทศปลูกยังไม่ได้ แตงกวาปลูกยังไม่ได้เนี่ย เห็นไหม เขาจะบอก อันนี้เดือน April bis Juni ก็เมษาถึงมิถุนา จะบอก เก็บกินได้ตอนเดือนกรกฎาถึงเดือนตุลานี่ เขาจะมีบอกหมดเลยเนาะ นี่หลายๆสีก็จะแพงหน่อย แค่นี้เนี่ย 100 กว่าบาทเนี่ยเพื่อนๆ มา ทีนี้มาปลูกหอมใหญ่เพื่อนๆ หอมแขกกับหอมใหญ่ ยายจะปลูกครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาไว้ปลูกอีกประมาณ 2 อาทิตย์มาปลูกอีกครึ่งหนึ่ง ดูก่อนว่าจะปลูกช่วงไหนมันจะสวยกว่า ยายเคยปลูกเร็วอ่ะ มันไม่สวย เดี๋ยวรอลุ้นกัน จะปลูกตอนนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วอีก 2 อาทิตย์ค่อยมาปลูกกันอีกนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็นี่แหละ ขุดๆถมๆ ตัดหัวหน่อยนะ ขยันก็ตัด ไม่ขยันก็ไม่ต้องตัด <laughs> นี่ ลงไป สวยนะลูก สวยนะลูก เออ กระถา โอ้ย แถวนี้ก้อนหินเยอะมากเลยเพื่อนๆ สวยนะลูก สวยนะลูก ยายปลูกมาเยอะแล้ว อันนี้ซื้อเขาก็ไม่แพงเท่าไหร่ อันนี้แพง อันนี้ยายปลูกสองถุง นะคะเพื่อนๆ ปลูกไปได้สี่ร่อง เดี๋ยวอีกสัก 2 อาทิตย์เดี๋ยวค่อยมาปลูกใหม่เนาะ นี่เว้นที่ไว้แล้ว มาทีนี้ยายว่าจะไปถอนหญ้าออกจากสตรอเบอรี่แถวๆนั้นหน่อยเนาะ เนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวจะถอนละ ว่าจะปลูกอีกไอ้ผักอย่างอื่น หาคิดก่อน บางทีผักสลัดมันได้กินไว เราต้องหาที่ปลูกให้มันเหมาะสมเนาะ บางทีมันหมดไว จะได้ปลูกผักอื่นแซม หรือพวกบรอกโคลีเราก็จะหาที่ปลูกแบบว่าให้มันชิดๆ จะได้เวลาปีต่อไปพรวนดินมันจะได้ไม่เกะกะไง เหมือนตัวนี้ไง เห็นไหมเนี่ย นี่ ปีหน้าเราก็จะได้ไม่ต้องเกะกะเวลาพรวนดินเนาะ มาเพื่อนๆ 5 โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยว 6 โมงครึ่งยายจะออกไปเดินเล่นเนาะ กับเพื่อนๆ เพื่อนๆฝรั่ง ทำงานอีกชั่วโมงหนึ่ง ไปเพื่อนๆ 5 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยว 6 โมงกว่ายายจะออกไปข้างนอกเนาะ นี่ เดี๋ยวยายจะเอาไอ้นั่นมาคราดมาพรวนพรวนดินหน่อย มาทำดินให้มันซุยๆหน่อย เนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้ยายจะถามข้างบ้านว่าจะเอาไหมเนี่ย เมื่อวานเขามาขอยาย เนี่ยสลัดตัวเนี้ย เมื่อวานเขามาขอ เดี๋ยวเย็นนี้ไปเดินเล่น เดี๋ยวจะถามเขาว่าเอาไหม ถ้าเอาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถอนให้เขา ถ้าไม่เอายายก็จะถอนทิ้ง ทำใจอย่างแรงเลย ถอนออกไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เสียดายก็เสียดาย แต่ว่าเอาไว้อย่างนี้สตรอเบอรี่มันก็ไม่สวย เห็นไหมเนี่ย ยายปลูก ดูดิ สตรอเบอรี่มองไม่เห็นเลยเนาะ เออ ไม่ใช่ที่ของมัน แล้วก็ดูก่อน พรุ่งนี้มะรืนนี้ฝนจะตก เดี๋ยวก็จะมาทำตรงนี้ นี่มันดอกไม้ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยว โอเค แฟนยายบอก6 โมงแล้ว นี่ ฝนตกเดี๋ยวยายก็จะมาถอนไปปลูกเนี่ย มันเป็นดอกไม้ทั้งนั้นเลย ถือโอกาสทำความสะอาดตัวนี้ แล้วก็ดอกไม้นู่นตรงนั้นนะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เขียวๆนี่ ดอกไม้ทั้งนั้นเลยนี่ ดอกสีขาวๆน่ะ นี่เห็นไหม จะถอนทิ้งก็เสียดาย ถ้าฝนตกตกเดี๋ยวถอนแล้วไปปลูกเนาะ แฟนยายเรียกแล้วบอก6 โมงแล้ว ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ 6 โมงแล้ว <laughs> ฟังเสียงนกร้อง